สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการใช้ Minecraft for Education Edition นะครับ ในการสร้างเป็นสื่อการสอนในห้องเรียนนะครับ เป็นพื้นฐานก่อนครับอันนี้ แต่ว่าขอเกริ่นนิดนึงเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ Minecraft for Education Edition เนี่ยเป็น ซอฟต์แวร์ที่ Microsoft เนี่ยพัฒนาร่วมกับ Mojang นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีนะครับ ที่เว็บไซต์ education dot minecraft dot net นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงฟรีซะทีเดียวนะครับ เป็นเวอร์ชันทดลองใช้เสียมากกว่านะครับ ก็ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์นี้เนาะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็สามารถโหลดมาติดตั้งได้นะ มีทั้งเวอร์ชัน Windows Mac นะครับ Chromebook แล้วก็ Android iPad iPhone มีครบหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะสร้างสื่อการสอนเนี่ย แนะนำว่าใช้เป็นคอมพิวเตอร์ดีกว่านะ จะเป็น Windows หรือเป็น Mac ก็ได้นะ มันไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นใน iPad iPhone หรือ Android เนี่ย มันบังคับค่อนข้างจะยากนะ จริงๆเรียกว่ายากก็ไม่เชิง แต่เราบังคับให้มันตรงจุดที่เราต้องการเนี่ย จะมีความลำบากกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้เงื่อนไขของเขาก็คือว่าโหลดมาเนี่ยจะเล่นได้ฟรีนะครับ ฟรีอยู่ไม่กี่โหมดนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นได้เนี่ย เราจะต้องมี Account ของ Microsoft นะครับ ก็ ถ้าโรงเรียนไหนหรือมหาวิทยาลัยไหนนะครับ มี Subscription ของตัว Microsoft สามหกห้า อยู่แล้ว ก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าจำกัดจำนวนครั้งเช่นเช่นกันนะครับ ก็ถ้าเป็น เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ตัวอย่าง เอ หนึ่ง ถ้าเป็น Office สามหกห้า เอ หนึ่ง นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัว Account ของเรานะครับ แล้วก็เลือก Setting แล้วก็เลือก Subscription ตามนี้นะครับ ถ้ามันคิดว่า เอ หนึ่ง เนี่ย แสดงว่าเราจะเล่นได้ สิบ ครั้ง สำหรับ Minecraft นะครับ เราเล่นได้ สิบ ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราอยากเล่น เยอะๆนะครับ เราก็ ต้องมาเสียเงินซื้อตรงนี้นะครับ อ่า ก็ สนนราคานะครับ ก็ ไม่แพงนะ ห้าจุดศูนย์สี่ ต่อผู้ใช้ต่อปีนะครับ อ่า แต่ว่ามันก็มี volume license เนาะ เผื่อบริเอ้ย เบื่อ เผื่อ โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยไหนจะซื้อนะครับ ก็สามารถมาได้นะ อ่า ถ้าเป็น Account เอ สาม เนี่ยจะได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ อ่า เอ สาม ได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ โอเค ก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ มาเข้าเกมกันดีกว่านะครับ พอเราเปิดเข้ามาในเกมหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอ ล็อกอินอะไรเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่ username password เสร็จ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอ่อ เราสามารถคลิกที่ play เพื่อเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เข้าไปเล่นเนี่ย เราสามารถแต่งตัวเราก่อนตรงนี้ได้นะ กดที่เครื่องหมายรูปไม้แขวนเสื้อตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาก็จะมีหน้าให้เลือกให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นตัวละครอันไหน ก็ จริงๆไม่มีผลนะให้มันแตกต่างกันไว้เฉยๆนะครับ จะมีแบบว่า เป็นธีมไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เลือกเป็นนักบินอวกาศอย่างนี้นะครับนักบินอวกาศอย่างนี้ อ่า โอเค แล้วกด play ดูได้เลยครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะเริ่มเล่นตัว Minecraft ให้เป็นเนี่ย ก็ใช้ library นะครับ ตรงนี้คลิกที่ view library มันก็จะมี เครื่องมือต่างๆที่ช่วยสอนเรา แล้วก็ช่วยให้เราเอาไปสอนต่อได้ อ่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราอยากรู้เล่นยังไง ลองลองเล่นเองเนี่ยก็กด how to play นะครับ ตรงนี้ก็มาลองทำตามสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ อ่า หรือว่าถ้าเป็นจะเอาไปสอนนะ มันก็จะอยู่ในหมวด subject kit นะครับ subject kit เนี่ยก็จะมีหลาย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 หมวดเลย ทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ computer science นะครับ เรื่องของความเท่าเทียมนะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของ emotion art มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พวกนี้คืออะไร พวกนี้ข้างในเนี่ยก็จะเป็น map นะ เป็น map ที่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ เข้าไปเล่นได้ เอ่อ อย่างยกตัวอย่าง Computer Science นะ ซึ่งอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงนะครับของ Microsoft เลยนะครับ คือสามารถใช้ Minecraft เนี่ยเพื่อสอนเขียนโปรแกรมทั้งแบบ Block Coding นะ ก็คือใช้ต่อต่อเป็นบล็อกนะครับ ไม่ต้องเขียนโปรแกรมจริง การแปลงไปเป็น Python นะ การสอนเขียน Python นะครับ แล้วก็มีแนะนำอันนี้นะครับ Hour of Code นะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นให้ดูนะครับ Hour of Code เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของ Microsoft ที่ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ เพื่อต้องการที่จะพูดถึงพื้นฐานของ Computer Science นะครับ พื้นฐานยังไงก็เช่น วิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะครับ การเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้าถอยหลัง การแก้ปัญหา puzzle ง่ายๆ เช่นออย่างอย่างอันนี้นะครับ Escape Estate เนี่ยก็จะเป็นการแก้ puzzle นะครับ เพื่อที่จะหนีออกมาจากปราสาทอันนี้อันหนึ่งนะ Hour of Code นี่ก็จะเป็นการสั่งให้ เอ ไอ เนี่ยให้ให้ให้หุ่นยนต์เนี่ยถ้าตัว เอ ไอ นะครับจะเป็นการสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยวิเคราะห์ว่าจะป้องกันไฟป่ายังไง อะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งที่สอนสอดแทรกนักเรียนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นดูได้นะ พวกนี้ได้ certificate ด้วยนะ เป็น certificate เล็กของ Minecraft นะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆจะลองมาทำให้ดูนะครับกลับมาเนื้อหาของเราวันนี้นะครับถ้าเราไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ก็เราเข้าไปเดินเล่นในโลก Minecraft ดูก่อนนะครับ อันดับแรก คลิกที่ปุ่ม create new นะครับนะแล้วก็เลือก new นี้นะครับ จะเป็นการสร้างโลกใหม่นะครับ ถ้าเราเลือก template นี่จะเป็นการเลือกจาก template ที่มีอยู่แล้วนะเอ่อ world name เนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับอ่าสมมติผมใส่เป็น Autorabi นะครับ ตามชื่อช่องของเรานะครับ game mode เนี่ยมันจะมี สอง ประเภทให้เลือกใน Minecraft Education นะ Survival นี่ก็จะเป็นเกม Minecraft ทั่วไปเลย ก็คือตัวละครเราจะต้อง มีการหิวนะครับ แล้วก็มีเลือดลดนะครับ แล้วก็จะไม่มีของอะไรมาให้เลย ไม่มีไอเทมอะไรมาให้เลยนะครับ ต้องไปนั่งเก็บใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้โหมดนี้ในการสร้างสื่อการสอนนะครับ เราต้องมาใช้โหมดที่ชื่อว่า Creative โหมด Creative ก็คือเป็นเหมือนโหมดที่มีทุกอย่างให้เราพร้อมแล้วนะครับ ตัวละครเราไม่มีวันตายสามารถบินได้นะครับ ก็ต้องใช้โหมดนี้แหละครับ ถึงจะสร้างสื่อการสอนได้นะ แล้วก็ความยากง่ายนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Peaceful ไว้นะครับ อันอื่นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันอื่นมันจะงงนะครับ เอ่อ World Type นะครับ เลือกเป็นแบบ flat นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ แบบ flat นี่ก็คือจะเป็นพื้นที่โล่งๆเปล่าๆนะ เพราะเราต้องการสร้างสื่อการสอนลงในพื้นที่เปล่าๆนะครับ ส่วน Infinite เนี่ยมันจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา เหมือนในรูปนี้นะครับ มีทั้งต้นไม้ภูเขา เอ่อ มีแม่น้ำ มีหินต่างๆกันแบบสุ่มขึ้นมานะครับ อ่ะ เราเลือกแบบ flat ก่อนนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ละเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยพูดถึงนะครับ เราตอนนี้วันนี้เราเอาแค่ให้สามารถเข้าไปเล่นได้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ จากนั้นกด play นะครับ พอกด play ปุ๊บเนี่ย Minecraft ก็จะสร้างแมปของเราขึ้นมานะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือหน้าจอที่เราเห็นนะครับ หน้าจอที่เราเห็นเป็นหลักนะครับ นะ โอเค จะเห็นว่าในมือเราเนี่ยจะถือค้อนอยู่นะครับ วิธีการบังคับ Minecraft นะครับ ก็ลองกดปุ่ม H มาดูนะครับ ตัวละครของเรานะครับ ปุ๊บ กด W นะครับ ก็ W A S D นี่แหละครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมมา อันนี้ก็สบายนะครับ ส่วนที่ใครที่ไม่เคยมานะครับ ก็ให้ลองวางนิ้วแบบนี้นะ คือนิ้วกลางเนี่ยอยู่ที่ W นะครับ นิ้วนางอยู่ที่ตัว A นะครับ นิ้วชี้ตรงตัว D นะ สามปุ่มอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเดินหน้าเนี่ย เราก็กดที่ปุ่ม W มันก็จะเดินหน้าไปนะ อยากถอยหลังก็กดที่ปุ่ม S นะครับ ถ้าอยากสไลด์ซ้ายขวาก็กดที่ปุ่ม A กับปุ่ม D อ่า อย่างนี้นะครับ เวลาที่เราจะหันหน้านะครับ เราก็ใช้เมาส์เลื่อน เลื่อนเมาส์เอา มันก็จะหันหน้าอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้พยายามหันช้าๆนะครับ อ่า เผื่อมีใครเวียนหัว ถ้าต้องการกระโดดนะครับ กด Space นะครับ กด Space นะครับ อ่า อันนี้ก็มาครับพื้นฐานนะครับ ก็แนะนำว่าลองเดินให้คล่องก่อนนะ เราเห็นว่าจะมีม้านะครับ จะมีวัวนะครับ สัตว์ต่างๆอยู่ในนี้ด้วย ก็สิ่ง สิ่งเหล่านี้ก็คือสุ่มมาเหมือนกัน สุ่มมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโลกจะเป็นโลกแบนๆอย่างนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราจะเหาะนะครับ เราจะบินขึ้นบนฟ้านะ เวลาที่เราสร้างสื่อการสอนอะไรต่างๆเหล่านี้บางทีมันสูงนะครับ มันสูงกว่าเรา เราก็ต้องบินขึ้นไป วิธีการบินก็กดปุ่ม Space Bar สองครั้ง อ่า พอกด Space Bar สองครั้งนะครับ สังเกตดูว่าข้างบนซ้ายเนี่ยมันก็จะมีตัวละครเราโผล่ขึ้นมานะครับ เราเราก็สามารถกดเดินหน้าถอยหลังได้เหมือนกัน อันนี้คือเราบินอยู่นะครับ บินอยู่นะ บินอยู่เหนือพื้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ บินขึ้นไปสูงกว่านี้นะครับ ก็กดปุ่ม Space Bar อ่า ตัวละครเราก็จะลอยสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราต้องการลงมาข้างล่างนะครับ ก็กดปุ่ม Shift อ่า ปุ่ม Shift นะครับ ก็จะย่อลงมา แต่ถ้าเราอยากลงแบบเร็วๆนะครับ ก็ให้กด Space Bar สองครั้งติดกันนะ ก็จะเปลี่ยนโหมดจากโหมดบินเป็นโหมดเดินเหมือนเดิม ตัวละครเราก็จะร่วงลงมาอย่างนี้ อ่า โอเค อันนี้พื้นฐานนะครับ นี่พื้นฐาน ก็อันนี้เป็น basic เลยนะ ทีนี้สังเกตดูนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ทั้งหมด สิบ ช่องนะ เก้าช่องนะครับ มันจะมีช่องอยู่ เก้า ช่องนะครับ เก้า ช่องนี้เราจะเรียกว่าเป็น เอ่อ เป็น shortcut นะครับ ในการเอา item มาวางนะ วิธีการเรียก item ขึ้นมานะครับ ก็กดปุ่มตัว E นะครับ อ่า ปุ่มตัว E ก็จะมี item เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันทีหลังนะ ตอนนี้เราเอาพื้นฐานก่อน ก็วิธีการจะใช้ item อะไรนะครับ ก็ให้ลากมานะ สมมุติเราลาก Oak Wood Plank นะ เป็น เป็นไม้มา แล้วก็คลิกนะครับ ทีนึง แล้วก็มาวางตรงนี้คลิกซ้ายนะครับ อ่า พอเราปิดไปดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวละครเราเนี่ยถือตัวบล็อกเนี่ยไว้อยู่ในมือแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะวางบล็อกนี้ลงไปนะ สังเกตที่พื้นนะครับ มันจะมีหน้าจอเราเนี่ยมันจะมีตัวกากบาทอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ อ่า เป็นเครื่องหมายบวกตรงกลาง ตรงนี้คือจุดเล็งนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางเสมอนะ ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนนะครับ ถ้าเราต้องการจะวางบล็อกลงไปตรงไหนเนี่ย ก็แค่เล็งไปตรงพื้น มันจะมีสี่เหลี่ยมดำๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้คลิกขวาปุ๊บ จะเป็นการวางนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ จะเป็นการสร้างนะครับ ถ้าอยากทำลายให้คลิกซ้ายนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ คลิกขวาสร้าง คลิกซ้ายทำลาย ขวาสร้างซ้ายทำลาย อย่างนี้นะครับ การคลิกซ้ายเนี่ยสามารถใช้โจมตีสัตว์ในโลกนี้ได้ด้วยนะครับ อ่า มันก็เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราโจมตีจน เอช พี เขาหมดนะ ปึ๊บ นี่ครับ เมื่อกี้เราโจมตีพื้นนะ พื้นเลยพัง โจมตี เอช พี เขาหมดปุ๊บ ก็จะได้เป็น item มานะ เป็นเนื้อไก่นะ เป็นไก่ดิบอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราคลิกขวาก็จะเป็นการกินเข้าไปเหมือนในเกมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมด มันมันเนื่องจากมันเป็นโหมด เอ่อ ครีเอทีฟนะครับ ก็เลยไม่มีผลอะไรนะ สมมติเราถือไก่มาแล้วเราไม่อยากได้แล้วอะเราอยากทิ้งไปนะครับ ก็กด Q ทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะทิ้งลงไปอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือพื้นฐานนะ อันนี้เราเห็นเป็นรูเมื่อกี้เราตีนะครับ เราตีเป็นรูอย่างนี้ไป ก็ไม่เป็นไรครับเราก็สร้างใหม่ไม่ได้โดยการคลิกขวานะครับ โดยการเลือกเลือกเป็นตัวไม้ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ถ้าเราใช้ scroll ของเมาส์เนี่ย มันก็จะเลื่อนตามช่องข้างล่างนะ เห็นไหมครับ ที่มีเก้าช่องนะครับ เราก็ดูว่า เอ๊ะ เราจะเอา item ช่องไหนนะ เช่น เราอาจจะกด E นะครับ แล้วก็เอาบล็อกไม้สีอื่นมาวาง อ่า เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วเราอยากจะสร้างแบบว่าเป็นสีน้ำตาลชั้นหนึ่ง แล้วก็สีเขียวชั้นหนึ่งนะครับ ก็คลิกขวามาอย่างนี้ปุ๊บ สร้างนะครับ คลิกขวาแช่ได้เลยนะครับ แล้วก็สร้างได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มาคลิกขวาเหมือนเดิม แล้วก็สร้างเหมือนเดิม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการสร้างพื้นฐานนะครับ ซึ่งถามว่าเอาไปสร้างอะไรบ้างก็มันมีไอเทมที่ช่วยเยอะนะครับ ซึ่งเอาไว้จะพูดในครั้งต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้การที่เราจะใช้มันสร้างสื่อการสอนได้เนี่ย เราจะต้องทำให้คล่องนะครับ ทั้งการบังคับการเดินการสร้างสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็เราจะต้องเลือกไอเทมให้เป็นนะว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในสื่อการสอนที่เราสร้างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าอยากจะฝึกนะครับ ก็เริ่มจากง่ายๆ ด้วยการอลองสร้างให้เป็นคอกสัตว์สักนิดนึงอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เช่นอพอเรากดตัว E นะครับ มันจะมี fence อยู่ตรงนี้นะครับนะมัน fence ก็คือเป็นรั้วนะครับรั้วมันจะมีรั้วแบบว่าเป็นแบบสองชั้นหนึ่งชั้นอะไรเงี้ยเราลองเลือกดูได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างเล้าไก่อ่าผมจะสร้างเล้าไก่นะครับ ผมก็คลิกดูเนี่ยนะครับอ่ะโอ้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราคลิกซ้ายเนี่ย มันจะเอามา หกสิบสี่ อัน ซึ่งจะเป็นจำนวนมากที่สุดที่มันจะอยู่ stack รวมกันได้จำนวนมากที่สุดที่มันจะสามารถซ้อนรวมกันได้นะครับ แต่ถ้าเราคลิกขวานะครับ มันจะหยิบมาแค่อันเดียวอย่างนี้นะครับ แต่ในโหมด Creative ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็มีมันแบบไม่จำกัดอยู่แล้วนะอ่ะสมมุติผมจะสร้างรั้วก่อนนะครับ สร้างรั้ว ผมก็เล็งเล็งนะครับ แล้วก็สร้างมาอย่างนี้อ่าเล็งแล้วก็สร้างมาอย่างนี้นะครับปึ๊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 บอย่างนี้นะครับอ่าปึ๊บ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 อย่างนี้มานะครับอ่าสมมุติต้องการรั้วขนาดประมาณหนึ่งเนาะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็จะสร้างรั้วมาให้มันประตูอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่าอ๋อไม่แถวไม่ตรงกันอ่ะถ้าแถวไม่ตรงเนี่ยก็ทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่นะครับนี้โอเคไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าของเรามีไม่จำกัดอยู่แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้เนี่ยเราสร้างเป็นรั้วนะครับ เราก็สามารถเลือกเลือกตัวที่เป็น gate ได้อ่ะมันก็จะมี gate ตรงนี้นะครับ warp fence gate นะครับ ก็เอามาวางเหมือนเดิม สังเกตดูเราสร้างเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่ลดไปนะ เพราะว่าเป็นโหมด Creative นะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับลองวางด้านนี้นะครับปึ๊บอ่ะอันนี้คือ gate นะครับ gate อ่าแล้วก็สร้างรั้วต่อให้มันเสร็จปึ๊บมาต่อกันอ่านี่นะครับ gate นี่คือถ้าเราคลิกขวามันจะเปิดปิดนะครับ การคลิกขวาเนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างแล้วยังเป็นการ interact กับออของด้วยนะครับนี้นะครับโอเคอ่ะสมมุติเราสร้างรั้วเสร็จแล้วเราต้องการให้มีไก่อยู่ในนี้นะครับต้องการให้มีไก่เราคงไม่ไล่ต้อนไก่ตรงนี้เข้าไปเนาะจริงเราก็ต้อนได้นะแต่ว่าก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เข้าไปนะครับอย่างนี้โอเคนะครับอุ้ยซ่อมพื้นก่อนอ่าสมมุติเราเข้ามานะครับ แล้วเราก็ปิดเอ้าไก่เข้ามาแล้วอ่าเราปิดอย่างนี้ไก่ก็ออกไม่ได้แล้วนะครับ หรืออาจจะออกได้ไม่รู้นะเพราะว่าบางทีมันบินได้นะครับไก่ โอเค เราจะเห็นว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ ตรงนี้เป็นดวงจันทร์เนาะ อ่าในๆมันมืดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพระจันทร์ก็ขึ้นทางนี้นะครับ ทางนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว พอพระอาทิตย์ตกไปเนี่ยมันก็จะมืดเหมือนจริงเลยนะครับ เหมือนจริง ก็จะมีดาวขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขามืดนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขามืดนะครับ เราก็คือเนื่องจากเราสร้างเป็นสื่อการสอนเนี่ย บางทีมันมืดมันก็มองไม่เห็นนะ มันก็จะมีปัญหานะครับ เราสามารถไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่เกมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกให้เป็น always day นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกตรงนี้นะ เลือกให้เป็น always day นะครับ สังเกตดูนะครับ พอเราเลือก always day ปุ๊บเนี่ย ไอตัว do daylight cycle เนี่ยก็จะถูกปิดไปนะครับ ถูกปิดไป ถ้าเราเลือกอันนี้มันก็จะเปิดขึ้นมาสลับกันแค่นั้นเอง พอเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นกลางวันตลอดเวลานะครับ กลางวันตลอดเวลา อ่ะ เราบอกว่าตรงนี้เราจะทำเล้าไก่ใช่ไหม ใน Minecraft เนี่ยมันจะมีไอเทมสำหรับให้เราเสกนะครับ หรือว่าคลอดสัตว์ต่างๆขึ้นมานะครับ อยู่หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ ไอเทมนั้นมันใช้คำว่า spawn นำหน้านะครับ S P S P A W N นะครับนะก็จะมีอันนี้ spawn chicken นี่คือสร้างไก่ขึ้นมา spawn bee ก็ผึ้งนะครับ cow pig เยอะแยะเลยนะครับผมลองเอามาสักสองสามอย่างนะครับ เอาไก่เอาหมูนะครับแล้วก็น่าจะพอแล้วมั้งซึ่งเราต้องระวังด้วยนะ สมมติว่าอาจจะทำให้ดูเลยก็ได้ สมมุติเรามีไก่ใช่ไหมแล้วเราเอาหมาป่าใส่เข้าไปในคอกไก่เนี่ยหมาไก่ก็จะโดนหมาป่ากินหมดนะครับ วิธีการนะครับเราก็เลื่อนมาใช้ scroll scroll ของเมาส์เนี่ยเลื่อนก็ได้นะครับ มันก็จะครอบนะครับข้างล่างเห็นไหมครับ มันก็จะครอบมาอย่างนี้ หรือเราจะกดเลขหนึ่งก็ได้สอง สาม สี่ ห้าบนคีย์บอร์ดนะครับ พอเราถือไข่ไว้ในมือแล้วเนี่ยก็คลิกขวาลงพื้นนะครับ มันก็จะเสกไก่ออกมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยไก่ลูกไก่นะครับอ่าเสกหมูบ้างนะครับหมูเสกพริกอ่าอย่างนี้นะครับพริกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาเสกนี่ก็จะเขาก็จะสุ่มนะครับว่าบางทีก็เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กต่างๆกันอย่างเงี้ยอ่าโอเคเราก็ได้คอกไก่แล้วอ่าเดินออกมาดูข้างนอกสิอ่านี่นะครับโอเคอยู่ข้างในกันนะห้ามออกมานะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็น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 สิ่งที่ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับ สามารถฝึกฝนได้ว่าเอ๊ะเราจะฝึกเดินฝึกอะไรสร้างยังไงดีนะครับ ลองสร้างอย่างนี้ดูนะอ่ะสมมุติผมฟางหมาป่าเข้าไปข้างในนี่เสกหมาป่าเข้าไปปึ๊บปึ๊บอ่าสี่ตัวห้าตัวอย่างนี้นะสักพักหนึ่งหมาป่าก็จะกินสัตว์เหล่านี้นะถ้าเกิดว่าเขาหิวนะนะ ครับ ก็ถามว่า อ่านี่เริ่มกินแล้วเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บถามว่าอันนี้ใช้สอนได้ไหมก็ใช้สอนเรื่องระบบนิเวศวิทยาก็น่าจะได้ถูกไหมครับว่า เอ่อเราอาจจะเขียนโปรแกรม ว่าพอกดปุ่มปุ๊บเนี่ย เอ่อโปรแกรมจะสร้างสัตว์ที่แบบว่าไม่ควรจะอยู่ด้วยกันออกมา อันนี้คือไอเดียนะครับตัวอย่าง แล้วก็ให้นักเรียนดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมสัตว์นี่เขาถึงอยู่ไม่ได้เพราะเป็นระบบนิเวศเนาะ นะครับ เออยังเขายังไม่หิวนะเขายังไม่กินนะครับประมาณนี้ อ่ะนี่คือตัวอย่าง อยากให้คุณครูลองฝึกสร้างกันนะครับ หรือถ้าอยากจะฝึกสร้างอีกแบบหนึ่งให้มันยากขึ้นนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยสร้างเป็นบ้านขึ้นมา สร้างเป็นบ้านขึ้นมานะครับ เราจะได้ฝึกนะครับว่า เอ่อ เราจะเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวายังไงนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปหัดใช้กันดูนะครับหัดใช้กันดูนะครับ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเป็นพื้นฐานจริงๆนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อนะครับว่า เอ่อเราจะใช้ เอ่อ Minecraft เนี่ยสร้าง สื่อการสอนได้อย่างไรบ้างนะครับในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน